เรื่องราวที่ผมส่งมาเล่า เป็นเรื่องราวของพ่อ ที่เคยได้รับฟังมา จากการเปิดอู่ซ่อมรถ บนที่ดินผืนหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่า เหตุการณ์หลังจากนั้น จะนำพามาซึ่งความหลอน จนถึงขนาดว่ามีลูกค้าบางคน ต้องสูญเสียชีวิตไป เอาเป็นว่า ผมจะขอเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ด้วยการแทนพ่อเป็นตัวเอง เพื่อจะได้ง่ายต่อการเล่านะครับ สวัสดีครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ผมเคยเปิดอู่ซ่อมรถอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งอู่ที่ผมเปิดนั้น เป็นอู่ไม่ใหญ่มาก รับซ่อมช่วงล่าง ซ่อมเครื่องยนต์ทั่วๆไป อยู่ริมข้างถนนในเขตชานเมือง ทำให้ไม่มีที่จอดรถมากนัก จอดในอู่ได้แค่ประมาณ 4-5 คัน หลังจากที่ผมทำอู่ไป จากตอนแรกแค่พออยู่ได้ แต่เมื่อผมทำไปได้เรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า เมื่อลูกค้าปากต่อปาก แนะนำกันเอง เลยทำให้อู่เริ่มมีลูกค้ามากขึ้น บางคนเข้ามาก็ไม่ได้ทำ จนทำให้ผมต้องนัดคิว แล้วค่อยๆโทรตามลูกค้าเข้ามา เมื่อทำไปเรื่อยๆ โดยความที่เป็นมือใหม่ ยังไม่เก่งเรื่องการจัดการ เลยทำให้หลายๆ ครั้ง คิวค่อนข้างมั่ว ผมเลยยกเลิกการจัดคิวไป เปลี่ยนเป็นใครมาก่อนได้ทำก่อน แต่ด้วยความที่อู่อยู่ติดถนน ทำให้ในตอนนั้น เมื่อผมซ่อมรถลูกค้าบางคันเสร็จ แล้วจะเอาคันใหม่เข้ามา เลยต้องขับรถลูกค้าที่ซ่อมเสร็จ ออกไปจอดริมถนน รวมทั้งลูกค้าบางคัน ก็ขับมาจอดต่อคิวไว้เอง ทำให้ริมถนนหน้าอู่ตรงนั้น มีรถจอดกันมั่วไปหมด ถึงตอนนั้น หลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือน ก็ไม่รู้ว่า มีชาวบ้านไปร้องเรียนหรือเปล่า ที่ผมทำให้พวกเขาเดือดร้อน แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับ ว่าอู่ของผมทำผิดจริงๆ จนกระทั่งมีตำรวจเข้ามาเตือน แล้วก็บอกว่า ถ้าหากไม่รีบจัดการ ไม่แก้ไขให้เรียบร้อย เขาอาจจะต้องแจ้งหน่วยงาน ให้เข้ามาปิดอู่ของผม เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแบบนั้น ผมเลยตระหนักได้ว่า จะต้องจัดการให้เรียบร้อย พยายามคิดว่าจะเอายังไงดี กิจการกำลังรุ่งเรือง ถ้าหากจะปรับลด ก็น่าเสียดายลูกค้า ถ้าจะขยายออกไปข้างๆ ก็คงลำบาก เพราะตึกข้างๆ เขาก็มีกิจการของเขาเช่นกัน ถ้าหากผมจะขอซื้อ เขาคงไม่ขาย แล้วถ้าหากจะขาย ก็คงจะขายในราคาแพงมากพอสมควร ตอนนั้นเลยเกิดไอเดียขึ้นมา แล้วก็คิดได้ว่า ถ้าหากด้านหน้ากับด้านข้างขยายไม่ได้ แล้วด้านหลัง พอจะเป็นไปได้หรือไม่ วันนั้นก็เลยเอาบันได มาปีนดูกับลูกน้องอีก 2-3 คน แล้วก็เห็นว่า เมื่อมองข้ามรั้วหลังอู่ไป พวกเราเห็นเป็นบ้านเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง อยู่บนที่ดินขนาดเท่าๆกับอู่ ตัวบ้านหันออกไปอีกทาง และเมื่อมองไปที่ทางเข้าออกของบ้านหลังนั้น พวกเราก็พบว่า ทางเข้าออกบ้านหลังนั้น มีแค่ทางดินเล็กๆจนเกือบจะเป็นที่ตาบอด เฮ้ย พวกเอ็งว่าจะเป็นไปได้ไหมวะ ถ้าพี่จะซื้อที่ตรงนี้ แล้วขยายอู่เข้ามาข้างใน อย่างน้อยก็ลึกเข้ามา ก็จอดรถได้อีกหลายคัน ผมว่าได้ว่ะพี่ บ้านเก่าขนาดนี้ แล้วไม่น่าจะมีคนอยู่ด้วย ไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลย แล้วถ้าจะไปขอซื้อเขา ผมว่าเขาน่าจะรีบขาย เพราะทางเข้าออกลำบาก ถ้าเขาไปประกาศขายเอง คงขายไม่ได้ราคา เมื่อคุยกับลูกน้องในวันนั้น ลูกน้องก็เห็นด้วย ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็ดูเก่ามาก ทางเข้าออกค่อนข้างลำบาก น่าจะซื้อได้ในราคาไม่แพง แล้วเจ้าของบ้าน น่าจะย้ายออกไปแล้ว แล้วก็ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ตั้งนานแล้ว หลังจากวันนั้น ผมเลยมอบหมายให้ไอพี ลูกน้องคนสนิท ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เปิดอู่ ให้ไปดูแลเรื่องการซื้อขาย ว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหน แล้วพอจะคุยกับเขาได้หรือเปล่า ในช่วงนั้น ผมเลยไปดูเรื่องราคาประเมิน แล้วก็พบว่าที่ดินแปลงนั้น มีราคาประมาณ 860,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ผมโอเค เป็นราคาที่ผมรับได้ แม้อาจจะต้องจ่ายมากกว่านั้นสักหน่อย แต่ก็น่าจะยังไหวอยู่ จนเมื่อเวลาผ่านไปอีก 2-3 วัน ไอพีก็เดินเข้ามาหาผม แล้วก็บอกกับผมว่า มันไปเจอเจ้าของบ้านมาแล้ว แล้วก็ผิดคาด เพราะเจ้าของยังอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านไม่ใช่บ้านร้าง แล้วเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า เขาจะไม่ขายบ้านหลังนั้นเด็ดขาด อ้าว เวน ไม่คิดเลย ว่าบ้านสภาพแบบนั้น ถ้ายังมีคนอยู่อีก แล้วเขาเป็นใคร พอจะเจรจากับเขาได้อีกไหม เมื่อผมถามไอพีแบบนั้น ไอพีเลยบอกกับผมว่า คนที่อยู่บ้านหลังนั้น เป็นคุณตาท่านหนึ่ง น่าจะอายุประมาณ 70-80 อยู่ตัวคนเดียวในบ้าน ซึ่งหลังจากที่ไอพีถามแก แกก็บอกว่าไม่ขาย แล้วก็เดินหนีเข้าบ้านไปเลย หลังจากได้ยินแบบนั้น วันนั้นเลยกลับไปคิด แล้วก็คิดว่า ถ้าจะลงทุนก็ต้องลงทุน จะเสียเท่าไหร่ก็เท่ากัน วันถัดมาก็เลยบอกกับไอพีว่า ช่วยไปเจรจาอีกรอบหน่อย เสนอเงินให้เขาไปเลย2 เท่า บอกเขาไปสัก 1.7 ล้าน พี่คิดว่าเขาน่าจะยอม กับราคาที่มากขึ้นขนาดนั้น จนเวลาผ่านไปไม่กี่วัน หลังจากที่ให้ไอพีไปจัดการ ไอพีก็บอกกับผมว่า พี่ อย่างไรตาเขาก็ไม่ขาย ให้เงิน 1.7 ล้านเขาก็ไม่เอา ซึ่งจากที่ฟัง ผมก็งงมากเลยครับ เพราะว่าเงิน 1.7 ล้าน มากกว่าราคาประเมินเกือบถึง2 เท่า แล้วถ้าเขายอมย้ายออกจากบ้านเก่าๆ บนที่ดินเกือบจะตาบอดตรงนั้น แล้วเอาเงิน 1.7 ล้าน ไปซื้อทาวน์โฮม2 ชั้น ก็น่าจะอยู่ในเมืองได้สบาย ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง เลยบอกกับไอพีว่า ไปดำเนินการมาให้ได้ หรือไม่ก็ลองหาวิธีอื่นดู หรือถ้าเขาอยากได้เงินมากกว่านั้น อยากได้เท่าไหร่ ก็ให้เขาลองเสนอมา หลังจากวันนั้น ผมก็เห็นว่าไอพีพยายามจัดการให้ โดยวิธีการต่างๆของมัน จนเวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไอพีก็บอกว่า มันติดต่อลูกชายของเจ้าของบ้านได้แล้ว แล้วเขายินดีรับเงิน 1.7 ล้าน พร้อมกับเงื่อนไข ให้พวกเราออกค่าโอน ซึ่งผมก็ยินดีมากๆ แต่ทว่า ไอพีก็กลับบอกว่า มันมีสิ่งที่น่าขนลุกอยู่อย่างหนึ่ง ที่ลูกชายของเจ้าของบ้านเขาบอกว่า พวกเรา จะเอาที่ดินตรงนั้นจริงๆหรือ คิดว่าจะอยู่ได้ใช่ไหม เพราะว่าที่ดินตรงนั้น มันเป็นที่ดินที่มีผี เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมหัวเราะกรากเลยครับ แล้วก็คิดว่า ไร้สาระ แล้วเจ้าของที่ดินตรงนั้น จะพูดให้ที่ดินราคาตกทำไม จะพูดเพราะอยากได้เงินเพิ่มคงไม่ใช่ แล้วก็บอกกับไอพีไปว่า ให้ดำเนินการตามนั้น ไปจัดการซื้อที่ดินมาให้เรียบร้อย หลังจากวันนั้น ด้วยความที่ผมไม่ว่าง เลยให้ไอพีช่วยดำเนินการทั้งหมด อะไรที่เซ็นมอบอำนาจได้ ก็เซ็นมอบให้ไอพีจัดการ โดยที่ผมไปเซ็นครั้งสุดท้ายแค่ครั้งเดียว คือวันที่ไปกรมที่ดิน จนเวลาผ่านไปไม่นาน ผมก็ได้ที่ดินผืนนั้นมา แล้วก็วางแผนว่า จะจ้างผู้รับเหมา เอารถแมคโคร เอารถแทรกเตอร์เข้าไปรื้อบ้าน จะทุบกำแพงอู่ด้านหลังออก เทพื้นปูน ทำหลังคาด้านหลังใหม่ เพื่อขยายอู่เข้าไปด้านใน จนถึงวันที่ทำ หลังจากที่ผู้รับเหมาเอาแมคโครเข้ามา เขาก็ช่วยกันทุบบ้านออก พยายามปรับหน้าดินต่างๆ แต่จนกระทั่งถึงเย็นวันนั้น คนขับแมคโครก็เดินเข้ามา แล้วก็ถามกับผมว่า ที่ดินตรงนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหม เพราะตอนที่เขารื้อบ้าน เขาเห็นคนอยู่ข้างใน ทำให้เขาตกใจ แต่เมื่อลงไปดู เขากลับไม่เห็นใคร อยู่ข้างในบ้านหลังนั้นเลย เมื่อเขาถามแบบนั้น ผมเลยบอกว่าไม่มี เพราะมันไม่มีใครจริงๆ ก่อนจะบอกกับเขาว่า จัดการทุกอย่างให้เสร็จได้เลย ถ้าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง จนเวลาผ่านไปอีกหลายวัน เมื่อถึงวันที่ต้องเทพื้น ก็ปรากฏว่า มีลูกน้องช่างชาวพม่าคนหนึ่ง เป็นลมชักที่หน้าไซต์งาน แล้วเมื่อฟื้นขึ้นมา เขาก็บอกว่า มีผีเดินเข้ามาชี้หน้า แล้วก็บอกให้ออกไปจากที่ดินของเขา ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกแล้วครับ แต่พยายามไม่สนใจ บอกให้ช่างรีบทำต่อให้เสร็จ จนหลังจากที่ช่างทำเสร็จ ผมก็ขยายอู่เข้าไปด้านใน เคลียร์รถที่จอดอยู่ด้านนอก เข้าไปจอดไว้ด้านใน แล้วก็ทำกิจการต่อไป แต่ทว่าหลังจากวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ก็ปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่ง มีลูกค้าเร่งงานมา ผมเลยจ่ายโอทีให้กับลูกน้อง ซื้ออาหารเย็นมาให้ลูกน้องกิน เพื่อที่ในวันนั้น ลูกน้องจะได้อยู่ทำงานต่อจนเสร็จ เมื่อผมกลับบ้านไป ในคืนนั้น ในขณะที่นอนอยู่กลางดึก ก็ปรากฏว่า ไอพีโทรเข้ามา แล้วก็บอกกับผมว่า เกิดเรื่องแล้ว ช่างสองคนที่ทำงานอยู่ที่อู่ มันเกิดอุบัติเหตุ อาการมันไม่ค่อยดี และเมื่อผมไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในขณะที่พวกมันยกรถขึ้น เพื่อจะซ่อมช่วงล่าง รถกลับได้ตกลงมาจากแท่นยก โดยที่มีช่างคนหนึ่ง ถูกรถทับต้นขาด้านซ้าย ส่วนช่างอีกคนหนึ่ง ถูกทับตั้งแต่ช่วงไหล่ไปจนถึงหน้าอก คืนนั้น หลังจากขึ้นรถพยาบาลไป เมื่อหมอรักษาอะไรเสร็จ ผมเลยเข้าไปเยี่ยมลูกน้อง แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร ทำงานมาตั้งนาน ทำไมถึงพลาดอะไรง่ายแบบนั้น แต่ลูกน้องทั้งสองคน มันก็พูดเหมือนกันเลยครับว่า พวกมันไม่ได้พลาดอะไรเลย แต่ตอนที่ทำงานอยู่ มันกลับเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ลักษณะท่าทางมีอายุ ขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคารถ แล้วก็กระโดดลงมาที่ฝากระโปรง ทำให้รถคันนั้น ตกลงมาทับพวกมันทั้งสองคน เมื่อได้ยินแบบนั้น ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยอยากเชื่อ เพราะลูกน้องบางคน สิ่งที่แก้ไม่หายก็คือ ชอบแอบดื่มในเวลางาน เลยคิดว่ามันอาจจะเมา แล้วก็หาข้ออ้างเพื่อให้ผิดน้อยลง แต่หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ก็เกิดเรื่องขึ้นอีกครับ ซึ่งในวันนั้นเป็นวันศุกร์ช่วงสิ้นเดือนพอดี ผมเลยซื้อของมาเลี้ยง ซื้ออาหารกับเครื่องดื่มมานั่งกินกัน วันนั้นหลังจากนั่งดื่มกินกันไป ก็ปรากฏว่า ในช่วงหนึ่ง ลูกน้องที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับผม อยู่ๆมันก็ตาค้าง ตาเหลือกจนน้ำลายฟูมปาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ลูกน้องคนนั้น เอาแก้วเหล้าที่อยู่ในมือ ขว้างใส่มาที่หัวของผม แต่ทว่าก็โชคดี ที่แก้วเหล้าแก้วนั้น มันขว้างมาสูงเกินไป เฉียดหัวของผมไปประมาณหนึ่งฝ่ามือ ซึ่งทำให้ผมตกใจมาก ก็เลยให้ลูกน้องที่นั่งกินอยู่ด้วยกัน ช่วยกันจับตัวของมันไว้ ตอนนั้นหลังจากที่จับตัวได้ ลูกน้องที่โดนจับก็อยู่ในอาการหวาดกลัว พยายามยกมือไหว้ทั่วไปหมด ก่อนที่จะบอกกับผมว่า พี่ ผมขอโทษ ผมไม่ได้จะขว้างใส่พี่ แต่ผมเห็นใครก็ไม่รู้ มายืนอยู่ข้างหลังพี่กำลังจะเอาโซ่รัดคอ ผมก็เลยขว้างใส่มัน เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยดุว่ามันไปชุดหนึ่ง ว่าไร้สาระถ้าเมาแล้วขาดสติ ทีหลังไม่ต้องกิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็กลับกลายเป็นว่า มีลูกน้องอีก2 คน ที่นั่งอยู่ฝั่งเดียวกับลูกน้องคนนั้น ได้บอกกับผมว่า มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าผมจะเชื่อหรือไม่ มันไม่ได้เข้าข้างเพื่อน แต่สิ่งที่ลูกน้องคนนั้นเห็น พวกมันก็เห็นเช่นกัน ตอนนั้นผมอึ้งเหมือนกันครับ ที่ได้ยินลูกน้องพูดแบบนั้น จนเวลาผ่านไปอีกไม่นาน ก็มาถึงเรื่องที่พีคที่สุด ที่ทำให้ผมรู้เลยว่า ผมคิดผิดมากๆ ที่ดันด้น แล้วก็ดันทุรังจะซื้อที่ดินผืนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีอยู่วันหนึ่ง มีลูกค้าเอารถเข้ามาซ่อม ซึ่งลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าขาประจำที่มีรถอยู่ประมาณ 4-5 คัน และไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็จะนำรถมาซ่อมที่อู่ของผมทุกคัน ในวันนั้นก็ทำงานตามปกติ จนตอนเย็นหลังจากซ่อมเสร็จ ก็โทรบอกให้ลูกค้าเข้ามาเอา ซึ่งในเย็นวันนั้น ลูกค้าเข้ามาประมาณ 6 โมงเย็น จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยเสร็จ ผมก็ส่งกุญแจให้กับเขา แล้วเขาก็ขับรถออกจากอู่ไป แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่กำลังขับรถออกไป ลูกน้องที่มาทำงานในวันนั้น ที่ยืนกันอยู่ 5-6 คน บางคนก็สะดุ้ง บางคนก็หันหน้าหนี บางคนก็ร้องเฮยขึ้นมาเสียงดัง ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร ลูกน้องคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า พี่เห็นไหม ตอนลูกค้าเข้ามา เขาเข้ามาแค่คนเดียว แต่ตอนขับออกไป มีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งรถกับลูกค้าออกไปด้วย พี่ ไอคนนี้แหละ ผมจำหน้าได้เลย ที่มันขึ้นไปยืนบนหลังคารถ แล้วก็กระโดดใส่ฝากระโปรง ทำให้รถตกมาทับผมขาหัก เฮ้ย พวกเอ็งเป็นอะไรกันมากปะวะ จะบ้าเหรอ เป็นอะไรกันไปหมด ประสาทหลอนกันไปหมดแล้ว ในวันนั้น หลังจากที่ลูกน้องทุกคนเห็น แล้วสิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกน้องคนที่เคยถูกรถทับ ที่ยังใส่เฝือกอยู่ มันได้บอกว่า คนที่ทำให้มันบาดเจ็บแบบนั้น กับคนที่นั่งรถออกไปกับลูกค้า เป็นคนคนเดียวกัน จนในค่ำวันนั้น ก็เกิดเรื่องเลยครับ เมื่อภรรยาของลูกค้าคนนั้นโทรมา แล้วก็ถามกับผมว่า สามีของเขามาเอารถกลับไปแล้วหรือยัง ผมก็เลยบอกกับเขาว่า ขับออกไปแล้วครับ น่าจะออกไปได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ ปรากฏว่า ลูกค้าคนนั้นที่ขับรถออกไปเมื่อตอนเย็น เกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟที่อยู่ข้างทาง แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ผมช็อกเลยครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยนึกถึงคำพูดที่ไอพีบอก ที่เจ้าของที่เขาเตือนว่า ที่ดินตรงนั้นมันมีผีทำให้ผมคิดว่าอาจจะจริง ก็เลยบอกให้ไอพีติดต่อคุณตาเจ้าของบ้านให้หน่อย ผมอยากจะลองพูดคุยกับเขาดู ว่าที่ตรงนี้มีอะไร แต่ไอพีก็บอกว่า เดี๋ยวคุยกับลูกของเขาดีกว่า เพราะตอนที่ซื้อที่ มันซื้อที่กับลูกของเขา แต่ทว่าในตอนนั้น หลังจากติดต่อไป สมัยนั้นมือถือก็ยังไม่มี เลยใช้แค่เบอร์บ้าน แต่ไม่ว่าโทรไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่รับโทรศัพท์ ตอนนั้นผมเลยไปปรึกษาแม่ แม่เลยบอกให้เอาสินแสเข้าไปดู โดยที่แม่ช่วยแนะนำให้ จนในวันที่สินแสมาถึง เขาก็บอกว่า พื้นที่ข้างหลัง มันเป็นพื้นที่มีเจ้าของ แล้วเจ้าของเขาห่วงมาก รวมทั้งเขายังไม่ได้ไปไหน แล้วพวกเราไปสร้างทับที่ของเขาได้อย่างไร เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมรู้สึกงงมากว่าหมายถึงอะไร ก่อนที่สินแสจะบอกว่า เคยเกิดเรื่องขึ้นตรงไหน ให้ลองขุดตรงนั้นดู ตอนนั้นผมไม่อยากขุดครับ แต่ด้วยความที่แม่มาด้วย แม่ก็เลยสั่งให้ผมทำตาม ผมก็เลยต้องทำครับ ให้ลูกน้องช่วยขุดกันหลายจุด ทั้งจุดที่มีรถตกลงมา ทั้งจุดที่ผมโดนขว้างแก้วใส่ ทั้งจุดที่รถของลูกค้าเคยจอด แล้วก็ปรากฏว่า เจอแจ็คพอตเลยครับ ในวันนั้น ตรงจุดที่ผมโดนขว้างแก้วใส่ พวกเราเจอโลงศพอยู่หนึ่งโลง เป็นโลงไม้ขนาดใหญ่ เหมือนกับโลงศพจีน หลังจากนั้นผมเลยโทรแจ้งตำรวจ แต่ในระหว่างที่รอ พวกเราก็ทนไม่ไหว เลยเปิดโลงศพขึ้นมา และคุณผู้ฟังครับ ทันทีที่เปิดขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ ไอพีก็ถึงกับช็อก เมื่อได้พบว่าศพที่อยู่ในโลงนั้น แม้จะเน่าเปื่อย ถูกฝังมานานแล้วหลายปี แต่รูปภาพที่อยู่ในกรอบรูปที่ถูกใส่อยู่ในโลงศพโลงนั้นทำให้ไอพีได้รู้ว่าศพที่อยู่ในโลงนั้น ก็คือคุณตา เจ้าของบ้านที่ไอพีเคยเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากที่สืบไปสืบมา ก็คือบ้านหลังนั้น ที่ตั้งอยู่บนที่ดินหลังอู่ เป็นบ้านร้างจริงๆ แล้วคุณตาที่ไอพีเห็น ที่ไปคุยด้วย ตอนที่ไปติดต่อขอซื้อบ้าน ก็คือผีที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น แล้วหลังจากนั้น คนที่ไอพีไปติดต่อขอซื้อจริงๆ ก็คือลูกชายของแก โดยที่เขายอมรับว่าพ่อของเขาตายไปหลายปีแล้ว แต่พ่อของเขารักที่ดินผืนนี้มาก ทำงานเก็บเงินซื้อกับแม่เมื่อตอนหนุ่มๆ จนถึงก่อนตาย พ่อเป็นอัลไซเมอร์จำได้แต่ที่ดิน ก็เลยฝากฝังกับลูก ว่าให้ฝังพ่อไว้บนที่ดินผืนนั้น แต่ทว่าหลังจากฝังพ่อไป ทุกคนก็อยู่กันไม่ได้ เพราะเจอเรื่องแปลกๆอยู่ตลอด ก็เลยย้ายออกไปกันหมด จนเวลาผ่านไปหลายปี ผมไปติดต่อขอซื้อที่ แล้วเงินที่เสนอให้เป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควร เขาเลยยอมขาย แต่ก็เคยเตือนแล้วว่า ที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินที่มีผี ในท้ายที่สุด หลังจากนั้น พวกเราเลยให้ตำรวจเอาศพไป แล้วก็ตั้งศาลในอู่ แล้วก็ขอเขาว่า อย่ามารบกวน ต่างคนต่างอยู่ อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย เดี๋ยวจะหมั่นทำบุญไปให้ แล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมา แต่จนกระทั่งในปัจจุบัน อู่ตรงนั้นได้ปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ที่เคยเจอมากับตัวเอง ได้เสียชีวิตไปแล้ว